สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ก็มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้นะครับเรื่องราวของสภาพอากาศนะครับก็อย่างที่เห็นกันแล้วก็ทราบกันนะครับว่าในช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะครึ้มแล้วก็อาจจะมีฝนตกในบางพื้นที่นะครับแล้วก็ฝนตกหนักในบางพื้นที่อีกด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย โดยเฉพาะในเรื่องราวของโรคไข้มาลาเรียเนี่ยนะครับที่มาในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าพบตัวเลขผู้ป่วยมาลาเรียเพิ่มนะครับซึ่งในส่วนของรัฐบาลเองก็เตือนประชาชนนะครับที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับให้สังเกตอาการนะครับ สิบถึงสิบสี่ วันว่ามีอาการดังนี้หรือเปล่ามีไข้หนาวสั่นปวดเมื่อยร่างกายก็ถ้ามีอาการแบบนี้ก็ให้รีบไปพบแพทย์โดยเร็วนะครับโดยในเรื่องราวนี้เองทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ห่วงใยประชาชนนะครับภายหลังจากรับทราบรายงานสถานการณ์โรคไข้มาลาเรียในประเทศไทยนะครับซึ่งกรมควบคุมโรคก็รายงานว่าพบผู้ป่วยเพิ่มจากสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยนะครับถึง แปดร้อยสามสิบห้า รายด้วยกันซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ฝากความห่วงใยไปยังประชาชนนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่มีไร่มีสวนติดกับเขตพื้นที่ป่าเขาเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารที่ลาดตระเวนตามแนวชายแดนที่ติดกับพื้นที่ป่านะครับรวมทั้งประชาชนที่ชอบเดินป่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูฝนนะครับเหมาะแก่การเจริญพันธุ์ของยุงหลายชนิดเลยทีเดียวแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคมาลาเรียได้นะครับซึ่งมียุงก้นปล่องเนี่ยที่ออกหากินเวลากลางคืนเป็นพาหะนำโรคนะครับซึ่งกรมควบคุมโรคก็แนะนำให้ประชาชนนั้นสวมเสื้อผ้าปกปิดร่างกายให้มิดชิดนะครับใช้ยาทากันยุงหรือว่ายาจุดกันยุงหากต้องนอนค้างคืนในป่าเนี่ยควรกางมุ้งหรือถ้าหากนอนเปลเนี่ยก็ควรที่จะหามุ้งเนี่ยนะครับในส่วนของมุ้งเปลเนี่ยมาคลุมในการป้องกันยุงกัดจะช่วยป้องกันโรคไข้มาลาเรียหรือว่าไข้ป่าหรือว่าไข้จับสั่นเนี่ยได้นะครับซึ่งในส่วนกรมควบคุมโรคเองก็ได้มีการรายงานสถานการณ์โรคไข้มาลาเรียในประเทศไทยนะครับจากระบบมาลาเรียออนไลน์ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็พบมีผู้ป่วยสะสมเนี่ย เก้าพันสองร้อยห้าสิบห้า รายนะครับก็เพิ่มจากสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะครับแปดร้อยสามสิบห้า รายจังหวัดที่พบผู้ป่วยมากที่สุดครับคือจังหวัดตาก ห้าพันห้าร้อยสิบสาม รายรองลงมาคือจังหวัดแม่ฮ่องสอน หนึ่งพันยี่สิบหก รายแล้วก็จังหวัดกาญจนบุรี เก้าร้อยสี่สิบห้า รายเป็นคนไทย สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายนะครับแล้วก็ต่างชาติเนี่ย ห้าพันเก้าสิบเจ็ด รายด้วยกันพบผู้เสียชีวิต สาม รายที่จังหวัดตากนะครับทั้งนี้เนี่ยโรคไข้มาลาเรียนะครับเกิดจากเชื้อพลาสโมเดียมโดยมียุงก้นปล่องเนี่ยซึ่งมักอาศัยอยู่ตามป่าเขาเนี่ยนะครับเป็นพาหะประชาชนกลุ่มเสี่ยงตามพื้นที่ป่าเขารวมถึงพื้นที่แถบชายแดนก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดนะครับอาการของโรคไข้มาลาเรียเนี่ยก็คือเมื่อผู้ป่วยถูกยุงก้นปล่องตัวเมียเนี่ยครับกัด จากนั้นประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันจะมีไข้หนาวสั่น ปวดศีรษะเป็นพักๆ อาจจะมีอาการคลื่นไส้เบื่ออาหาร หากไปพบแพทย์ทันเนี่ยก็สามารถรักษาให้หายด้วยการรับประทานยาในเวลาไม่นานนะครับ แต่หากไปพบแพทย์ช้าผู้ป่วยอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนเช่น ภาวะมาลาเรียขึ้นสมอง ภาวะปอดบวมน้ำ ภาวะไตวาย ซึ่งทำให้เสียชีวิตได้นะครับซึ่งกรมควบคุมโรคก็แนะนำให้ผู้ที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงโรคไข้มาลาเรีย สิบถึงสิบสี่ วันแล้วมีไข้นะครับ หนาวสั่นปวดศีรษะปวดเมื่อยตามร่างกาย คลื่นไส้และก็เบื่ออาหาร ควรไปพบแพทย์โดยเร็วนะครับที่โรงพยาบาล ซึ่งมีขั้นตอนก็คือการเจาะเลือดหาเชื้อ หากพบเชื้อก็จะได้รับยาแล้วก็กินยาให้ครบตามแพทย์สั่งนะครับมาตรวจเลือดซ้ำตามแพทย์นัด แล้วก็เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งดำเนินการควบคุมยุงพาหะนะครับในพื้นที่ให้ครอบคลุมทุกหลังคาเรือน เร่งค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมในพื้นที่ดำเนินการตามมาตรการ หนึ่งสามเจ็ด นะครับ และเฝ้าระวังการกลับมาแพร่เชื้อใหม่ในพื้นที่ และสำหรับประชาชนเมื่อต้องเข้าป่าหรือไปในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยควรจะป้องกันตนเองนะครับ ด้วยการสวมใส่เสื้อผ้าปกคลุมแขนขาเนี่ยให้มิดชิดนะครับแล้วก็ใช้ยาทากันยุงหรือว่ายาจุดกันยุงเมื่อต้องนอนค้างคืนในป่า ควรนอนในมุ้ง โดยมุ้งเนี่ยต้องอยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่มีรูขาด รวมทั้งนำมุ้งเนี่ยไปชุบสารเคมีที่มีฤทธิ์ในการไล่และฆ่ายุง หากมีข้อสงสัยนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคที่หมายเลข หนึ่งสี่สองสอง นั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่มีการเปิดศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เชื่อมโยงข้อมูล เจ็ดสิบหก จังหวัด เป็นคลังความรู้เรื่องโลกร้อนนะครับ สื่อสารสู่ประชาชน โดยทางด้านของนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานนะครับในการเปิดศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ณ ศูนย์บริการประชาชนกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม พร้อมกับได้มีการติดตามความก้าวหน้าศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งการเปิดศูนย์ในครั้งนี้เนี่ยนับเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เพื่อเตรียมพร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ให้สามารถเดินหน้าไปสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ และเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero Emission เนี่ยนะครับภายในปี สองพันหกสิบห้า อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็บอกว่าทางกระทรวงเองเนี่ยได้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการจัดตั้งศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพนี้จะเป็นศูนย์หลักนะครับที่ประสานและก็บูรณาการข้อมูลร่วมกับศูนย์ประสานงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพของทุกจังหวัดทั่วประเทศรวมถึงรวบรวมข้อมูลการลดและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศ เป็นศูนย์เรียนรู้และสื่อสารข้อมูลองค์ความรู้ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และเป็นศูนย์นะครับ ติดตามการพยากรณ์และคาดการณ์ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในจังหวัดท้องถิ่นและก็ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยที่ผ่านมานะครับได้มีการเปิดศูนย์ระดับจังหวัดไปแล้วเนี่ยสามศูนย์ก็คือ จังหวัดกระบี่ จังหวัดเลย และจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหากเปิดตัวครบทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด จะทำให้มีความพร้อมของข้อมูลสำหรับการตัดสินใจและแก้ไขปัญหาทั้งในระดับจังหวัดและภาพรวมของประเทศ ทั้งในเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และก็เรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ ในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังนะครับในส่วนของการที่มีการต่อยอดเป็นท่าเรือสีเขียวลดมลพิษนะครับจากการส่งสินค้าทางเรือนะครับ โดยทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยก็ได้มีการติดตามความคืบหน้าของการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังมาโดยตลอดนะครับ โดยตั้งเป้าให้แหลมฉบังเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางการขนส่ง สร้างท่าเรือสีเขียวลดมลพิษในการขนส่งพร้อมสร้างโอกาสให้กับธุรกิจของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องหลักพันล้านบาทต่อปีนะครับ รวมทั้งได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางในการขนส่งทางทะเลในระดับเอเชียด้วยนะครับ ซึ่งด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกอีกนะครับว่าในการดำเนินการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามเนี่ยให้สอดคล้องกับแนวทางท่าเรือสีเขียวจะสามารถช่วยลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงและปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในท่าเรือได้อย่างมีนัยสำคัญสามประการครับได้แก่หนึ่งการใช้รถบรรทุกไฟฟ้าและการพัฒนาเทคโนโลยีสับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับโดยหากท่าเรือแหลมฉบังเปลี่ยนไปใช้รถบรรทุกไฟฟ้าราว สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งพัน คันต่อวันจะช่วยลดการสิ้นเปลืองของน้ำมันดีเซลเนี่ยสูงถึง ห้าสิบ ล้านลิตรต่อปีนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงราว แปดร้อย ล้านบาทต่อปีและช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมากถึง สี่จุดแปด หมื่นตันต่อปีเลยทีเดียวนะครับสองคือการใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะครับก็คาดว่าความต้องการในส่วนของการใช้ไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ของท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามจะเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งก็จะใช้เงินลงทุนเนี่ยในการพัฒนาราว หกร้อย ล้านบาทและสามารถลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ยปีละ สี่จุดเก้า พันตันด้วยกันนะครับสามครับการเปลี่ยนระบบการขนส่งตู้สินค้าเป็นทางรถไฟโดยท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามนะครับมีแผนที่จะพัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟเพิ่มความสามารถในการรองรับตู้สินค้าเป็น หก ล้าน ที อี ยู ต่อปีนะครับทำให้แหลมฉบังมีความสามารถในการรองรับในส่วนของปริมาณตู้สินค้าเนี่ยถึง ห้าจุดสาม ล้าน ที อี ยู ต่อปีช่วยลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งราว หนึ่งจุดสอง พันล้านบาทและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ล้านตันนะครับซึ่งใกล้เคียงกับเป้าหมายจากการพัฒนาการขนส่งทางรางของท่าเรือแหลมฉบังของภาครัฐอีกด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังบอกอีกนะครับว่าทั้งนี้เนี่ยศูนย์วิจัยกรุงไทยคอมพาสนะครับธนาคารกรุงไทยก็ได้วิเคราะห์ว่าแนวทางการพัฒนาท่าเรือสีเขียวของท่าเรือแหลมฉบังในระยะที่สามเนี่ยสามารถช่วยสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการในธุรกิจผลิตรถบรรทุกไฟฟ้าและชิ้นส่วนรวมถึงธุรกิจผลิตแบตเตอรี่อย่างน้อยเนี่ยราว หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านบาทนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสให้ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมแผงเซลล์แสงอาทิตย์เช่น ธุรกิจรับจ้างติดตั้งและก่อสร้างระบบเซลล์แสงอาทิตย์โดยคาดว่าจะสามารถเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการกลุ่มนี้เนี่ยประมาณหกร้อยล้านบาทและในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยนะครับส่วนการเปลี่ยนระบบการขนส่งเป็นทางรถไฟมากขึ้นจะช่วยทำให้ธุรกิจผลิตหัวรถจักรไฟฟ้าได้รับประโยชน์นะครับจากการพัฒนาในส่วนนี้ซึ่งทางด้านของรัฐบาลเองก็ผลักดันการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือสีเขียวเพื่อให้รองรับการเติบโตของเศรษฐกิจไทยแล้วก็ก้าวขึ้นสู่การเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเลของเอเชียรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจในพื้นที่ อี อี ซี ประเทศไทยและก็ประเทศในภูมิภาคนะครับพร้อมทั้งส่งเสริมการพัฒนาท่าเรือสีเขียวตามแนวทางของเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อเปิดโอกาสให้ธุรกิจประเภทใหม่ๆที่ตอบโจทย์นะครับรองรับความท้าทายในโลกผลักดันการพัฒนาอย่างยั่งยืนและรอบด้านอีกด้วยนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวครับในส่วนของรัฐบาลวางฐานต่อยอดงานวิจัยนวัตกรรมสู่เชิงพาณิชย์นะครับออกกฎหมายรองรับสร้างพื้นที่ให้นักวิจัยธุรกิจหน่วยสนับสนุนเนี่ยมาพบกันนะครับแล้วก็จะมีการจัดงานใหญ่นะครับรวมสามร้อยกว่างานวิจัยจับคู่ธุรกิจหกสิบหน่วยงานด้วยกันนะครับโดยทางด้านของนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลได้ความสำคัญในการผลักดันให้มีการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมในสถาบันการศึกษาหรือสถาบันวิจัยต่างๆเนี่ยไปสู่การต่อยอดเชิงพาณิชย์ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้วางโครงสร้างพื้นฐานสำคัญด้านต่างๆรองรับนะครับทั้งผลักดันกฎหมายสำคัญนะครับอย่างเช่นพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับหรือ Troops Act นะครับและทยอยออกกฎหมายลำดับรองเพื่อให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยสามารถปฏิรูปเศรษฐกิจของประเทศได้นะครับทั้งนี้เนี่ยฉบับล่าสุดนะครับที่คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ความเห็นชอบก็คือร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนในโครงการซึ่งนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์พศซึ่งเป็นหนึ่งในกฎหมายที่จะสนับสนุนให้สถาบันอุดมศึกษาของรัฐหน่วยงานของรัฐที่มีภารกิจหรือวัตถุประสงค์ด้านการวิจัยและนวัตกรรมและหน่วยงานอื่นของรัฐเนี่ยนะครับสามารถร่วมลงทุนกับเอกชนนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมด้วยการวิจัยและนวัตกรรมนะครับนอกจากการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านกฎหมายแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ยังได้ผลักดันเพื่อสร้างพื้นที่ให้นักวิจัยภาคธุรกิจและก็ผู้ที่สนใจเนี่ยมาพบปะให้มีการนำผลงานวิจัยไปต่อยอดเกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจจริงโดยในช่วงที่ผ่านมาครับก็คือเมื่อวานนี้ สิบแปด นะครับแล้วก็ในวันนี้ สิบเก้า กรกฎาคมนี้เนี่ยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยก็ได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและภาคเอกชนโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการจัดมหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับขึ้นที่ Royal Paragon Hall ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับโดยที่รัฐบาลเนี่ยก็ได้มีการเชิญชวนผู้ประกอบการนักลงทุนนักวิจัยนักวิชาการนักศึกษาและก็ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงาน ซึ่งในงานนี้เนี่ยได้มีการรวบรวมผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่พร้อมต่อยอดเชิงพาณิชย์จับคู่เจรจาธุรกิจกว่า สามร้อย ผลงานไว้ในงานนี้ด้วยนะครับพร้อมกับกิจกรรมสนับสนุนสตาร์ทอัพอย่างครบวงจรจากหน่วยงานรัฐและก็เอกชนกว่า หกสิบ หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาเรื่องทุนสนับสนุนวิจัยและก็นวัตกรรมจากหน่วยบริหารและจัดการทุนวิจัยนะครับ เก้า หน่วยงานด้วยกันซึ่งก็เรียกว่าเป็นงานที่รวบรวมทั้งงานวิจัยนวัตกรรมนะครับแล้วก็หน่วยงานที่สนับสนุนด้านธุรกิจทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยครบจบในงานเดียวเลยทีเดียวสำหรับงานที่จัดขึ้นนี้ด้วยนะครับมาติดตามกันต่อนะครับพลเอกทิติชัยเทียนทองเสนาธิการทหารและคณะได้เดินทางเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและประสานงานความร่วมมือทางทหารระหว่างกระทรวงกลาโหมไทยกับกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ Joint Australia Thailand Defense Coordinator Committee ณ เครือรัฐออสเตรเลียนะครับโดยมีเสนาธิการทหารและนายเดวิสเลวิสตำแหน่ง Assistant Secretary Southeast Asia International Policy Division เป็นประธานร่วมนะครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้เนี่ยเป็นการประชุมระดับทวิภาคีจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีระหว่างไทยและออสเตรเลียนะครับโดยสลับกันเป็นเจ้าภาพเพื่อหารือทบทวนและก็ขับเคลื่อนแนวทางความร่วมมือทางทหารระหว่างกันโดยมุ่งเน้นการดำเนินการในลักษณะบูรณาการกิจกรรมความร่วมมือในทุกระดับครอบคลุมกระทรวงกลาโหมกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพในสี่ด้านที่สำคัญครับได้แก่ด้านนโยบายด้านการฝึกผสมด้านการศึกษาและพัฒนาขีดความสามารถและด้านการส่งกำลังบำรุงร่วมนะครับโดยการประชุมในครั้งนี้ได้มีการหารือเรื่องที่สำคัญนะครับอย่างเช่นการปรับปรุงเอกสารข้อตกลงความร่วมมือระหว่างไทยและออสเตรเลียให้ทันสมัยเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นสอดรับกับสถานการณ์ความมั่นคงในปัจจุบันการติดตามและยืนยันแผนงานการฝึกร่วมรวมทั้งพิจารณาความร่วมมือใหม่นะครับอาทิการฝึกบรรเทาสาธารณภัยการพัฒนาเสริมสร้างขีดความสามารถของหน่วยและกำลังพลในการปฏิบัติการร่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพและการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการส่งกำลังบำรุงร่วมนะครับโดยนำงานด้านส่งกำลังบำรุงไปบรรจุในแผนการฝึกที่มีอยู่แล้วเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยร่วมกันนะครับในโอกาสเดียวกันนี้นะครับเสนาธิการทหารก็ได้เข้าเยี่ยมคำนับและหารือข้อราชการกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดออสเตรเลียนะครับเอกอัครราชทูตไทยประจำเครือรัฐออสเตรเลียผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการร่วมกองทัพออสเตรเลียรวมทั้งได้ร่วมวางพวงมาลาณอนุสรณ์สถานสงครามออสเตรเลียกรุงแคนเบราและเยี่ยมชมฐานทัพเรือในนครซิดนีย์ที่มีความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติการทุ่นระเบิดทางทะเลอีกด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ